เออดูดิ
โอเคเอายาจากเพื่อนจากคนที่นั่นถูกป่ะโอเคมาจนถึงวันเกมมันไปเกมไม่ได้
โปรโมทเว็บด้วย
เปลี่ยนมาเล่นเป็นยาไอซ์ค่ะเอายาไอซ์มาอาจจะ10G นะจำไม่ได้แต่ว่าหนูเอา ขีดก็คือจะ50 กรัม G หนึ่งก็คือเสี้ยวนิดเดียว1 กรัมค่ะ แล้วเท่ากับว่า 50G ก็คือครึ่งขีด
โอเคแล้ววันนั้นเพื่อนสั่งไป
เพื่อนสั่งเนี่ยครึ่งขีดก็คือ50 กรัมเนี่ยแหละแต่เราเอา10 กรัมน่าจะค่ะก็ ยังไม่ทันเสร็จ แต่คือว่าคนเอาตรงๆอ่ะตอนนั้นคือติดยา มันก็ไม่ได้รู้ว่าผิดมันยังไม่ได้ดูดเลยมึงรีบลงทำไมเนี่ยอันนี้คือเป็นความคิด
ความคิดเยี่ยมากเลย
ก็จะขอตำรวจด้วยว่าพี่ไม่ไหว
อะไรเนี่ย
แล้วขอตำรวจขอพักนึง
ขอตักไป
ดึงยาวๆเลย อะไรประมาณนั้นแล้วก็
ไปเกมที่ไหนเกมไหน
เป็นบ้านเช่าอะ จะจับนู่นนี่นั่นโชว์หมายค้นนู่นทำเอาลูกคนเนี่ยลูกคนกำลังไปรับยากำลังมา หนูอ่ะแต่เราสุดท้ายเขา ที่เรา
ไม่เกี่ยวไม่กลัวไม่เก็ตว่าที่เราคือใครที่ตำรวจ
ที่เราคือเพื่อนที่โทรมาสั่งร้าน
อ๋อ เขารู้
อ่า
อ่าโอเค
หลุดเฉยๆไงหลุดโชว์เฉยๆ
ก็เคลียร์ได้มาตลอด ก็มีการอุทธรณ์มาเรื่อยๆ วันที่เราไม่เห็น
ภาพมันไปยังไงแล้วที่เขาบอกว่าเราไม่ดี
มันก็เป็นอารมณ์คนไม่
เรียกสวัสดีครับ
ครับ
นะ คิดถึงไหมเปรี้ยว คิดถึงรถเนี่ย
อืม ตั้งนานแล้วนะ
ก็เอาไหนอะ
ไม่รู้เลยพี่
ต้องโทรถามเขาพี่พัดอ่ะคนชื่อพัดอ่ะ
โทรแล้วเขากำลังสั่งอะไรอะไรนะ
พี่พัดอะนะ
เออ
ผู้หญิงอ่ะ
ช่างซ่อม ช่างซ่อม ก็ต้องสั่งอะไร รออะไร
ระวังของพวกมันอย่างนั้นเลยพี่แบบมันเลย
แต่ไม่เก่งโค้ง
บอกว่าไม่ได้เอาไม่ได้คือเราเกิดแน่เมื่อวานยังมีค้างอยู่เขาเอาไว้ที่หัวเข้าในเรือนจำหนูก็ยังเพิ่งเสพมาสดๆร้อน
วันนั้นเข้าไปในจับครั้งแรกคือ
ปีแปดอยู่ประมาณนี้ ตัวเองร้องเพลง
เนี่ย
คนเต๋ออยู่อ่ะคือก็เดาด้วยฤทธิ์ยาด้วยทุกอย่างมันรวม